สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 ตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของดวงดาวที่มีการยกย้ายราศีกันบ้างนะครับจะมีดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับได้โคจรนำหน้าลัคนาไปเป็นตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ศูนย์พยพาหะนำหน้าลัคนานั่นหมายถึงว่าชาวมีนลัคนามีนนั้นมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการแบบเดินหน้าแสวงหาในเรื่องของผลประโยชน์โฟกัสเรื่องการเงินการงานรายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับเป็นการที่เราโฟกัสอะไรไปข้างหน้าได้ดีขึ้นมองอะไรไปในทิศทางที่เหมือนกับมีความรู้ล่วงความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าการที่เราเดินอะไรไปนำหน้าน่ะนะครับมันจะเหมือนกับว่าเราไม่ยึดติดอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปมันทำให้เรามีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราเดินออกไปแล้วอะนะครับมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นการเปิดโลกเปิดมุมมองเปิดทัศนคติสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นช่วงเนี้ยชาวมีนลัคนามีนจะไปโฟกัสในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องรายได้เรื่องการเงินเรื่องทรัพย์ซะมากขึ้นนะครับเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนทรัพย์เราก็เลยทำให้เกิดลักษณะของความคิดมีอะไรที่เหมือนกับว่าทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สิ่งตอบแทนต่างๆมากขึ้นนะครับมันทำให้เราโฟกัสในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นและมีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนั่นแปลว่าเหมือนค่อนข้างดูคิดทำอะไรมักจะมีคนสนับสนุนคนส่งเสริมที่ดีคอยสนับสนุนนะครับช่วยเหลือส่งเสริมที่ดีแต่ตัวเราเองกลับต้องพยายามเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือปรับรูปแบบนิดนึงเพราะว่าดาวราหูนะครับมาจากภพเรือนวินาศนั้นโคจรเข้าไปสู่เรือนการเงินเลยทำให้ร่วมกับประจำตัวดาวประจำตัวนะครับมันก็เลยทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับคิดหรือทำอะไรมักจะมีความกดดันเข้ามาบ้างเล็กน้อยให้เราต้อง เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆแล้วเราจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับดังนั้นอย่าจดจ่อหรืออย่าคิดหรืออย่าทำอะไรในสิ่งที่เราคิดหรือเราทำในรูปแบบความเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นให้เราเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็พยายามคิดหรือตัดสินใจอะไรให้ รอบคอบมากขึ้นนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเป็นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็ให้เวลานิดหนึ่งมันก็จะมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังและความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินอิทธิพลนะครับการเงินของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน ปัตตนินะครับก็ไปอยู่ในตำแหน่งเล็งกับลัคนาอยู่3วันก็คือ1ถึง3ตุลาคมหลังจากนั้นเนี่ยดาวการเงินของคุณจะเลื่อนไปที่ภพเรือนมรณะและเป็นตำแหน่งประด้วยแสดงว่าในช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองยังวิ่งเต้นกับการหาเงินหาทองหารายได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแต่ในช่วงประมาณวันที่3ตุลาเป็นต้นไปดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นยังมีสภาพคล่องเรื่องการเงินก็ยังพอไปได้ยังหมุนเงินได้โอเคเพราะว่าดาวประจำตัวยังเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินอยู่แต่ดาวการเงินกลับไปอยู่ในเรือนมรณะมันแปลว่าเรากลับมีรูปแบบในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจที่อยากจะมีการ transformation กับในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะแบบเหมือน ต้องการที่จะนำเงินเนี่ยนะครับไปลงทุนในสิ่งอื่นๆต่อไปหรือเราอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการทำเรื่องของการใช้เงินนะครับค่อนข้างเป็นเงินใหญ่เงินก้อนนิดนึงเนาะ เพราะว่าอยู่ในเรือนมรณะนะครับบางคนอาจจะไปแสวงหาการเงินในต่างถิ่นแดนไกลจะประสบความสำเร็จได้แต่ใครที่ยังอยู่ที่เดิมยังทำอะไรแบบเดิมๆอันเนี้ยต้องมีการพลิกแพลงสถานการณ์นิดนึงนะครับพอถ้าเกิดคุณยังทำอะไรที่คิดหรือการหาเงินหรือการหาช่องทางการหารายได้ยังคิดเหมือนเดิมเนี่ยมันอาจจะยังมีได้อยู่แต่มันอาจจะไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่ได้แบบ ราบเรียบนะครับเพราะว่าดาวการเงินจะเป็นประอยู่ในเรือนมรณะมันแปลว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงนิดนึงให้เราต้องจับจ่ายนะครับมากขึ้นเนาะมีภาระเรื่องการเงินมากขึ้นแต่อย่างที่บอกว่าการเงินของเราก็ยังพอหมุนเงินได้หรือประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเพราะมีดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณนั้นจะยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเรือนการเงินราหูก็จะออกนะครับในช่วง17 ตุลาคมนี้การเงินของคุณก็จะมีโอกาสที่ดีเพราะดาวประจำตัวเป็นราชาโชคอยู่ดวงเดียวละทีนี้ไม่จำเป็นต้องไปแบ่งไปหารกับใครหรือไม่จำเป็นต้องมีใครมารบกวนเรื่องการเงินสำหรับตัวคุณอีกแล้วนะครับมันก็จะทำให้ตัวเรานั้นมีอำนาจในการคิดการทำการตัดสินใจเรื่องการเงินประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็ก้าวกระโดดได้ด้วยเช่นกันแต่รายจ่ายอาจจะยังเข้ามาเยอะนิดหนึ่งในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับยังมีโอกาสในเรื่องของการที่อาจจะต้องแบบพยายามเก็บเงินนะครับออมเงินหรือว่าอาจจะต้องพยายาม ไม่ใช้เงินเปลืองจนเกินไปพยายามค่อยๆเก็บสรรปันส่วนนะครับยังมีโอกาสที่ยังจะไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าตัวเราเองพยายามอดทนในช่วงนี้ไปสักนิดหนึ่งนะครับคุณยังใช้เงินได้แต่แค่พยายามบริหารจัดการให้ดีและทุกอย่างจะยังไปในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับ ทีเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีได้โคจรไปเป็นราชาโชคร่วมกลุ่มกับดาวราหูที่มาจากภพเรือนวินาศนั่นแปลว่าชาวมีนลัคนามีนในสำหรับหลายๆคนถ้าทำงานกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเราไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทำงานออนไลน์บอกเลยว่าการงานยังเด่นยังปังยังดีมากเลยนะครับนะช่วงแรกอาจจะยังมีปัญหาติดติดขัดขัดบ้างยังมีความรู้สึกที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องจูนต้องพยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อ control ในเรื่องของการงานให้มันไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับหรือยังมีประเด็นมีอะไรให้เราต้องแบบพยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาบ้างในช่วงแรกพอหลังจากวันที่17ก็คือ ในช่วง กลางนะครับกลางเดือนของตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยในคลิปหน้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องการงานเพราะว่าดาวประจำการงานนั้นจะอยู่เป็นราชาโชคอยู่เพียงดวงเดียวไม่มีดาวราหูนั้นมาขัดมาขวางแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ ตำแหน่งชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการโปรโมทการงานต่างๆประสบความสำเร็จดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมที่ดีใครที่ขัดแข้งขัดขาหรือใครที่มีประเด็นมีปัญหากับเราในเรื่องงานจะค่อยๆทุเลาเบาบางไปค่อยๆแบบมีโอกาสมีจังหวะที่ดีแล้วก็ทำให้ตัวเรานั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับมากขึ้นด้วยเช่นกันเป็นการปลดล็อก เปิดกว้างให้กับโอกาสดีๆนะครับดาวประจำตัวเนี่ยเป็นราชาโชคนะครับนำหน้าลัคนาด้วยเนี่ย บอกเลยว่าการเงินนะครับการงานจะเด่นและก็ปังมากแต่ต้องอดทนรอนะครับไปสักนิดหนึ่งเนาะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงจุดเปลี่ยนจุดผ่านเนาะมันไม่ได้แบบปุ๊บดีปั๊บเลยมันก็ต้องให้เวลาค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปแค่ให้มองการไกลในระยะยาวเนาะเราพยายามดึงศักยภาพดึงอะไรให้มันมาแสดงผลงานให้มากพอเวลาดาวราหูนะครับที่มันเป็นดาววินาศเนี่ยมันกดดันกดทับกดอะไรเราไว้ต่างๆเนี่ยมันจะได้หลุดพ้นออกไปแล้วเราจะได้แบบเฉิดฉายเหมือนเพชรอะนะครับตอนนี้เพชรมันเหมือนจมลงในโคลนตมอะราหูมันก็คือความมืดอะมันก็เหมือนตมที่เรามีเป็นเพชรน่ะแล้วเราตกในโคลนตมใครก็ไม่เห็นใครก็เหยียบใครก็เดินผ่านเราไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพชรนะครับที่ดาวราหูออกไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเจิดจรัสมันส่องแสงอะเราก็จะมี ตัวตนเราก็จะมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นมีคุณค่าในตัวในตนเหมือนเพชรที่ได้รับ การไปเจียระไนหรือเพชรที่ไปแบบล้างชะล้างน้ำนะครับจากน้ำโคลนน้ำเปื้อนนะครับทำให้เรากลายเป็น เพชรที่บริสุทธิ์เหมือนเดิมนะครับจังหวะนั้นแหละเราจะได้รับโอกาสแบบเต็มๆใครก็เห็นค่าเป็นราชาโชคเห็นไหมนะครับดีทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นชาวมีนลัคนามีนเต็มตัวเปิดรับเปิดกว้างนะครับไอ้ที่เป็นดาวราหูนั้นทับลักษณ์นะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายในช่วงคลิปหน้านะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างอิทธิพลความรักสำหรับชาวมีนคือราศีกันของได้ดาวพุธเลข4นะครับได้โคจรเป็นเกษตรบดีร่วมกลุ่มกับดาวอังคารแล้วก็ดาวอาทิตย์อยู่3วันดาวอังคารจะเลื่อนออกไปนะครับดังนั้นบอกเลยว่าช่วงแรกอ่ะ 1-3 อดทนนะครับหลังจากวันที่3ไปแล้วความรักของคุณจะเจิดจ้าจรัสแล้วก็ดีมากแต่ในช่วงแรกอาจจะยังคงต้องปรับต้องเคลียร์ต้องจูนหรือต้องนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดคุณเองนะครับยังแบบมีความรู้สึกที่อึดอัดใจแล้วเรายังมีปัญหายังมีอะไรเข้ามาเนี่ยให้เราต้องระมัดระวังมีโอกาสจบเลิกลาได้สูงแล้วก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันทะเลาะกันได้ค่อนข้างสูงดังนั้นชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องอดทนนะครับไปในช่วง 1-3 ตุลาหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายค่อยๆเป็นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีใครอยากได้การติดต่อการสื่อสารอยากได้คอมมิตเมนต์อยากได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวต้องรอหลัง3ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับถึงจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้นะครับแต่เมื่อดาวราหูเข้ามาก็ยังจะมีปัญหาเข้ามาอีกบ้างให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขสักพักหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะแบบ เขาเรียกไงนะเหมือนช่วงจังหวะทดสอบใจในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆมีโอกาสดีๆนะครับยังไงถ้าเราไม่ไปกดดันหรือไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะไม่มองทัศนคติในมุมมองที่มันเป็น negative จนเกินไปแล้วก็พยายามเงียบๆนิ่งๆนะครับอยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่งมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคดูดีขึ้นนะครับหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเป็น สิ่งที่มันเป็น toxic relationship ให้เราพยายามนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนอย่าปะทะซึ่งหน้าอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคแล้วก็ดีขึ้นนะครับเนาะก็พยายามแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ